สวัสดีค่ะ เชิดชูคุณธรรม นำวิชาการคืออัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านไร่ของพวกเรา โดยเรามุ่งเน้นทางด้านการเรียนการสอนให้ได้รับความรู้คู่กับคุณธรรม บนพื้นฐานของความพอเพียง อีกทั้งยังสนับสนุนทางด้านกิจกรรม เพื่อให้บุตรหลานของทุกท่าน เติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง โรงเรียนบ้านไร่เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ตั้งอยู่บนเนื้อที่ สิบหก ไร่ ในเขตพื้นที่ของหมู่บ้านไร่ ตำบลอวน อำเภอปัว จังหวัดน่าน สังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสอง ปัญญานรานังรัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของนรชน คือปรัชญาของโรงเรียน โดยมีความขวัญของโรงเรียนคือ เรียนดี มีกตัญญู ชูศาสนาพัฒนาคุณธรรม โดยปัจจุบัน นายรัฐ จันทโคตรดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมทั้งบุคลากรคุณภาพ ครอบคลุม และครบตามสาระวิชาที่ได้เปิดทำการเรียนการสอน และนี่คือสีประจำโรงเรียนแดงเหลือง และนี่คือตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน โรงเรียนบ้านไร่ดำเนินการจากการเรียนการสอน โดยยึดหลักวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนดีมีมาตรฐานสานคุณธรรมนำสู่ความเป็นเลิศ เทิดความเป็นไทย ใช้เทคโนโลยีเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ ผูกสัมพันธ์กับทุกฝ่าย มุ่งหมายสุขภาพดี ตามวิถีหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
โรงเรียนบ้านไร่จัดกิจกรรมการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันอย่างต่อเนื่อง จึงได้รับการคัดเลือกเข้าโครงการออมสิน หนึ่งร้อยแปด ปี อิ่มนี้เพื่อน้อง เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาธนาคารออมสิน หนึ่งร้อยแปด ปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการพัฒนาอาหารกลางวัน และโภชนาการให้แก่นักเรียนในถิ่นทุรกันดาร และส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกกระบวนการคิดวิเคราะห์ ค้นหาสาเหตุ และแนวทางแก้ไขปัญหาเรื่องอาหารกลางวัน ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน โดยมีฐานการเรียนรู้หลักจำนวน ห้า ฐานดังต่อไปนี้ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงไก่ไข่ เพื่อคุณค่าทางโภชนาการทางโปรตีน เพื่อนำไปประกอบเป็นอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน และจำหน่ายให้กับคณะครู นักเรียน และผู้ปกครอง สอง ฐานการเรียนรู้เลี้ยงปลาดุก ให้คุณค่าทางโภชนาการทางโปรตีน และเพื่อนำไปประกอบเป็นอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน จำหน่ายให้กับคณะครู นักเรียน และผู้ปกครอง สาม ฐานการเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงกบ ให้คุณค่าทางโภชนาการทางโปรตีน เพื่อนำไปประกอบเป็นอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน และจำหน่ายให้กับคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง สี่ ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงหมูป่า ให้คุณค่าทางโภชนาการทางโปรตีน เพื่อนำไปประกอบเป็นอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน และจำหน่ายให้กับคณะครู นักเรียน และผู้ปกครอง ห้า ฐานการเรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษ ให้คุณค่าทางโภชนาการทางวิตามิน เพื่อนำไปประกอบเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียน และจำหน่ายให้กับคณะครู นักเรียน และผู้ปกครอง ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้เพิ่มเติมจำนวน สี่ ฐานการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้น้ำยาหอมสะอาด กิจกรรมน้ำยาหอมสะอาด เป็นกิจกรรมที่จะทำให้นักเรียนได้รู้จักกระบวนการทำน้ำยาล้างภาชนะ และห้องน้ำ เพื่อนำไปใช้และจำหน่ายให้กับคณะครูและผู้ปกครองที่สนใจ สอง ฐานการเรียนรู้ขนมและน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ โรงเรียนบ้านไร่ได้ดำเนินการกิจกรรมการทำขนมและน้ำดื่มเพื่อสุขภาพ เพื่อจำหน่ายในร้านค้าสหกรณ์ของโรงเรียนและร้านกาแฟของโรงเรียน สาม ฐานการเรียนรู้สหกรณ์โรงเรียน โรงเรียนบ้านไร่ได้ดำเนินกิจกรรมร้านค้าสหกรณ์เพื่อจำหน่ายสินค้าทั่วไปให้กับนักเรียน สี่ ฐานการเรียนรู้ร้านกาแฟ เพื่อให้นักเรียนได้มีทักษะในการทำงานและการประกอบการธุรกิจ การฝึกทำบัญชีรายรับรายจ่าย และการรู้จักประหยัดอดออม ทางโรงเรียนบ้านไร่ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วย สาม ห่วง สอง เงื่อนไข และ สี่ มิติ เข้ามาเป็นกรอบแนวทางในการดำเนินกิจกรรมด้านต่างๆ โรงเรียนบ้านไร่ขอขอบพระคุณ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และธนาคารออมสิน ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญ สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาอาหารกลางวันและโภชนาการให้แก่นักเรียนในถิ่นทุรกันดารมาณโอกาสนี้